สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีครับจารย์โอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  นี่ครับเจ้าวาเลนไทน์ กลับคืนถิ่นแล้วครับ กลับมาด้วยสภาพมอมแมม <laughs> ทำอะไรมาอาจารย์โอทำไมมอมแมมเงี้ย
เล่นขี้ตมครับ
ไม่ขี้ตมบ่ ปาด นี่ครับ กลับมาล้างแล้วครับนี่จารย์โอ มาตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ทำอะไรนี่
ล้างข้างในด้วย
ปอด เอาให้เอี่ยมอ่องอรไทยเลยบ่
ล้างที่เตาล้างที่ล้างข้างใน
เดี๋ยวจะพาไปใส่สปริงไอ้นั่น ลืมยังลืมวิชายัง
ไม่ยากเนาะ
ฮะ
ถ่ายเองได้มันไม่ยากเนาะ
ใส่เองได้ไหม
ได้
สปริงมีไหมตอนนี้
ต้องสั่ง
อ๋อแล้วไหนว่าสั่งมาไว้แล้ว
ไม่รู้แกมีหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
ถามให้หน่อยดิ
ถามให้
ถามให้หน่อยว่าเหลือไหมอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาอาจารย์โอไปใส่ครับวันนั้นผมก็จำได้พอหน่อยๆอยู่ว่าใส่ยังไง แต่มันมันถอดอะถอดยากบางตัวก็ยากเนาะ บางตัวก็ง่ายนะครับถอด
ถอดเองเลย
ฮะ
ถอดเองเลยง่าย
มันขับสบายกว่ากันไหม
เบา เบากันเยอะ
นี่ คันนี้ทำยัง
ยัง
ทีมงานเหลือคันนี้คันเดียวเนาะไหนเราจับเลย โอ้ถอดเบาะเลย
ถอดแล้ว
อู้ จารย์โอกะว่าจะล้างให้ สะอาดภายในด้วยเลยครับนี่ ถอดเบาะอย่าลืมถอดไอ้กล่องไฟฟ้าด้วย
ไม่มีหรอกฉีดมันพับไปให้หมดเลย
รุ่นนี้ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้าบ่
ไม่มี
อืม รุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้าครับ นึกว่ามีไฟฟ้าเดี๋ยวมันจะช็อตนะ
โอ้ร้อนจริง ร้อน
ร้อนฝนจะมาแล้วนี่
ตกเลย
งานที่จารย์โอทำนี่ให้จารย์ชูไปทำแทนแล้วครับ
เมื่อวาน
จารย์ชูเสร็จโคกน้องนาแล้วบ่
เสร็จแล้ว
ได้ทำอีกไหม
มีสองลูกเดี๋ยวอาจารย์ชูเสร็จนี่กลับบ้านก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
หวานปุ๋ยหวานปุ๋ยเขาเนาะเขาก็อยากกลับบ้านเป็นกันเนาะ
อ๋อ มีงานใช่ไหม นี่ครับช่วงล่างนี่เรียบร้อยแล้วครับช่วงล่างกับบูมอาร์ม จารย์โอล้างเรียบร้อยแล้ว อัดฉีดเลยครับนี่ ต่อไปก็จะเป็นภายในครับล้างภายใน จารย์โอนี่รับตรวจภายในแล้วก็ล้างภายในด้วยนะครับ โอ้แดดไหมพี่น้องแดด แดดแห้งครับ
คงยากนะผมว่า
ประเทศเอ๋ยประเทศไทย แดดประเทศไทยนี่สุดยอดครับ ตอนนี้รถดำอยู่กี่คัน
คันไหนครับ
อยู่นู่นน่ะ
สองคันอยู่ โอ้
ไหวไหม
หนักชัวร์
ไหวไหม
ตอนยกขึ้นผมยกขึ้น
หนักเลยเนาะ ถอด control ออกก่อนวะ
พ่อทำไม control
นั่นแหละไม่ให้มันเกะกะ
ถอดไม่ได้
ฮึบ โอ้โห
โอ้
ล้างหมดไส้หมดพุงเลยครับจานโอนี่
ดู
อึ๊บ
เออเดี๋ยว
เอ้ยเชียว
เสื้อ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  เดี๋ยวพี่เสื้อ จับไปก่อน เกี่ยวเสื้อจะขาดอึ๊บ นู่
มันเป็นเสื้อต้นตำรับแล้วนี่เสื้อตัวเนี้ย ตัวหนึ่ง เดิมๆแรกๆเลย แรกเริ่มเดิมทีครับโทนหนึ่ง เสื้อตัวนี้แหละ
นี่แหละ
เอาไว้นี่ไม่ได้นะร่มๆอึ๊บ
หนักมันหนัก
อู้ไปหลายวันนะ
ฮะ
วาเลนไทน์นี่ไปอยู่นั่นหลายวันเหมือนกันนะ
เป็นอาทิตย์แล้ว ฝนตกก็ตกด้วยทำงานลำบาก
ไปช่วงฝนตกพอดีเนาะ <laughs> ที่นู่นก็ตกอยู่นี่ก็หนักเหมือนกันบ้านกวดอะ ตกทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ ช่วงนั้นอาทิตย์ที่แล้ว พากันทำงานลำบากมากเลย ใบแท็กใหญ่ครับนี่ รถ ทีมงานโทนหนึ่งนี่มีเจ้าวาเลนไทน์นะครับที่อยู่กับ <laughs> อยู่กับทีมงานโทนหนึ่งได้นาน นอกนั้นนี่มาแป๊บเดียวก็ไปแล้ว คันนี้รักเจ้าของเปล่านี่ ไม่อยากไปไหนเลยคันนี้ กะว่าเสร็จไหมวันนี้
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บกลับบ้านแป๊บแล้ว
นี่ เสร็จแล้วกลับเลยบ่
กลับไปเดี๋ยว อยู่ทำไม
ทำไมไม่เอาไอ้ตัวเดินสมพงษ์มาด้วย
ฮะ
ตัวเดินอ่ะ
โดดได้บ่
ตัวเดินเก่าอ่ะ เห็นทิ้งไว้นู่น ช่วงนี้นี่ทีมงานโทนหนึ่งนี่ไม่ค่อยทำงานที่บ้านนะครับ จะไปทำงานไกลครับ โซนกระสัง เลยกระสังไปโอ้ไกลมากเลย วันนั้นไปหากับปาตุงไปเกือบค่ำนะครับ <laughs>
ไปไม่ไปเจอไหม
ไปเจอรถจอดอยู่เนาะ <laughs> ฉันโอ้ไปไหนไม่รู้ เอ้า ยังไม่ได้ล้างเครื่องป่ะ
ล้างข้างในก่อน
นี่ครับรถน้ำมันนี่ อยู่นี่ครับรถน้ำมันซิ่ง
สตาร์ทไม่ติดหรอก
เอาทำไมอ่ะ
แบตไม่ดี
แบตหมด
ชาร์จรถมันไม่ชาร์จมันต้องไม่เอารถซ่อม
อ๋อได้ไม่ชาร์จ ใครขับมา
เกียร์แล้วครับ
พอดีรอช่างเก่ง
ยังไม่ให้มาหรอกช่างเก่ง
ไม่ให้โควิดมันหายก่อนไง ให้โควิดมันซาก่อนค่อยมา
ร้อนจริง
โอ้ สองวันติดแล้ว
ทำไม
ร้อนอะ เมื่อวานโอ้สุดยอดอะเมื่อวาน
ร้อนแบบละอุเลย
ร้อนแบบไหม้อะ <laughs> ร้อนแบบสุดยอดอะ ร้อนแบบคล้อยอะ นี่ครับ อาจารย์โอล้างรถได้แบบว่าทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ล้างจอดหรือล้างขายนี่
จอดให้ช่างทำแอร์มั้งแอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็นป่ะ
อืมเย็นที่ไหนน้ำยาแอร์หมด อู้ทรมาน
อืม ทรมานเหรอเนาะไมโครแอร์ไม่เย็นนี่ทรมาน มีอะไรทรมานเท่าแอร์ไม่เย็นหรอกครับไมโคร <laughs> มันไม่เหมือนรถหกล้อนะครับ รถหกล้อเปิดกระจกยังมีลมเข้านะครับ ยังวิ่งวิ่งหาลมได้ <laughs> ไมโครนี่อยู่แต่กับที่ครับไม่มีลมเข้านะร้อน สมัยผมรับจ้างขับสมัยแต่ก่อนโอ้ยร้อน พอให้เท่าแก่เขาทำเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนลูเป้
แอร์ก่อน
เสร็จงานก่อนค่อยทำ เป็นบริษัทเก่านู่นก่อนที่ผมจะมาอยู่โทหนึ่ง เขาไม่ได้ขับเขาก็ไม่รู้กับเรานะครับ ว่าเราลำบากแค่ไหน <laughs> ร้อนแค่ไหน ยิ่งแต่อยู่ในบ่อด้วยนี่โอ้โห ไม่อยากจะพากครับ เดี๋ยวเสร็จงานก่อนค่อยทำ ผมก็เลยว่าเสร็จงานแล้วจะทำทำไม เสร็จงานแล้ว <laughs> ทำก็จอด <laughs> เสร็จงานแล้วทำแอร์ก็จอดก็พังเหมือนเดิมครับแอร์ไม่ได้ใช้ ก็ เดี๋ยวนี้ช่างแอร์เขามีนอกสถานที่นะครับนอกสถานที่ เหมือนป๋าตุงนี่ลูกน้องบ่นว่าร้อนนี่ป๋าตุงจัดให้เลยครับปุ๊บปั๊บ ช่างแอร์มาถึงจึ๊บเร็วมาก เดี๋ยวนี้โทนหนึ่งมีสามคันเดี๋ยวเนาะ
สาม ออกงานสองคัน
ตอนนี้มีสามนะครับออกงานสอง สมพงษ์ก็ถ้าของเขาเสร็จเขาก็ต้องเอาของเขาไปตักแล้วเนาะ
ใช่
ต้องเอากลับมา
เสร็จใกล้เสร็จยังพี่
ไม่รู้เลยครับเห็นเห็นจอดอยู่ร้านซ่อมอยู่ร้านช่าง
ร้านเดิมมันนะ
ครับใช่ครับ ก็ทีมงานโชคลดานะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานโชคลดานะครับ เครื่องที่วางไปมันไม่ผ่านครับมันไม่ผ่าน สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานนะครับทุกเท่าแก่นะครับ บางเท่าแก่ก็เจออุปสรรคไม่เหมือนกันครับ เจออุปสรรคไปคนละอย่าง ก็ ต้องสู้ครับใจมันรักแล้วเราก็ต้องสู้ เราในเมื่อเราชอบอาชีพนี้เราก้าวเดินมาตรงนี้เราก็ต้องสู้ครับ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะนะครับ <laughs> แต่ถ้าท้อนี่จะลำบากครับท้อได้แต่ห้ามถอยนะ ถ้าถอยเมื่อไรนี่สิ่งที่เราลงทุนไปนี่มันจะไม่ได้กลับคืนเลย แต่ถ้าเราสู้นะครับเราสู้จนถึงที่สุด การลงทุนมันก็จะได้กลับมาคืนครับเพราะว่าเราสู้กับมันเต็มที่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะครับ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราเนาะอาจารย์โอ
ต้องมีสักวัน
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ